สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต เป็นงานเขียนของอีแย้ม ท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านฉบับเต็ม นิยายเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต สามารถหาอ่านได้ที่ทันบลัย ดอท คอม หรือจะดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ และท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามอ่านนิยายเรื่องใหม่ๆของอีแย้มได้ที่เพจ Facebook นิยายของอีแย้ม พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต ตอนที่ สามสิบเอ็ด จับตามอง ร่างที่เต็มไปด้วยน้ำกาม รอยแดงและคราบเลือด นอนคุดคู้อยู่บนเตียงหลังใหญ่ ภายในห้องที่มืดทึบ เปลือกตาบางที่หนักอึ้ง ค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก ความเจ็บแปลบเล่นงานไปทั่วทั้งร่างกายของเธอ จนเธอแทบขยับตัวไม่ได้ เธอได้แต่นอนซมอยู่บนเตียงหลังนั้น เพื่อรอให้ร่างกายของเธอปรับตัวได้ดี ก่อนที่จะพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง อย่างคนไร้เรี่ยวแรง ความเจ็บแปลบที่บริเวณช่องทางรัก ทั้งหน้าและหลัง ทำให้เธอร้องออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ไอ้บ้า เมื่อเห็นรอยที่ปรากฏตามเนื้อตามตัว สิริก็อดที่จะก้มด่าคนที่มันทำกับเธอ ให้อยู่ในสภาพนี้ไม่ได้ เธอเจ็บใจเหลือเกิน ไม่คิดว่ามันจะทำกับเธอได้ถึงขนาดนี้ ตามเนื้อตามตัวของเธอตอนนี้ ถ้าใครมาเห็นเข้า คงนึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ถูกผู้ชายหลายคนรุมเป็นแน่ แต่ใครจะไปรู้เล่าว่ารอยที่ปรากฏอยู่บนเนื้อบนตัวของเธอตอนนี้ เกิดจากการกระทำของผู้ชายคนเดียว ร่างที่ไร้เรี่ยวแรง ค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวที่ก้าวขา เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภายในห้องที่มืดทึบ มองไม่เห็นแม้แต่แสงไฟหรือแสงสว่างจากทางด้านนอก ทำให้เธอเริ่มนึกกลัว เธอค่อยๆเดินลูบมือไปตามฝาผนังที่เย็นเฉียบ จนฝ่ามือของเธอไปสัมผัสกับอะไรบางอย่าง เมื่อเธอลูบๆคลำๆ จนแน่ใจแล้วว่านั่นคือลูกบิดประตู เธอก็ไม่รีรอที่จะเปิดมันออก ประตู เปิดประตู ต้องเปิดประตู ประตูที่ไม่ว่าเธอจะพยายามเปิดสักเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถที่จะเปิดออกได้ เนื่องจากประตูบานนั้นถูกล็อกจากทางด้านนอกเอาไว้อย่างแน่นหนา แถมยังมีการ์ดร่างยักษ์อีกสองคนเฝ้าอย่างดี ตามคำสั่งของผู้เป็นนาย เสียงร้องของคนที่อยู่ด้านในดังขึ้น รวมไปถึงเสียงทุบประตูที่ดังอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ทำให้กาดทั้งสองคนหันไปสนใจ ทั้งสองคนทำเหมือนกับว่าเสียงที่ดังออกมาคือเสียงของสุนัขที่มันเห่าขอความช่วยเหลือแค่นั้น เช้านี้นิพนธ์ตื่นมาด้วยร่างกายที่ระบม เขามองไปยังด้านข้างก็ไม่มีแม้แต่เงาของเมียรัก สัมผัสที่เย็นเฉียบตรงบนที่นอนข้างๆของเขาทำให้เขารับรู้ได้ว่าเธอไม่ได้กลับมานอนที่บ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อเห็นดังนั้นเขาก็ไม่รีรอรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออกไปหาเธอทันที แต่ผลตอบรับก็เหมือนเดิม หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาฝากข้อความค่ะ คุณ คุณหายไปไหนนะ นิพนธ์บ่นกับตัวเอง ก่อนที่จะกดโทรไปที่เบอร์ของเมียรักอีกครั้ง แต่ผลก็ยังเหมือนเดิม หรือว่าคุณจะไปอยู่กับมัน แต่ก่อนเขาคิดว่าเธออาจจะไปนอนที่บ้านเพื่อน แต่เมื่อเขาได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างในวันนั้น ก็ทำให้ความคิดของเขาที่มีต่อเธอเริ่มเปลี่ยนไป ตื่นเร็วกว่าที่คิดนะ เสียงที่ดังขึ้นจากทางด้านหลังทำให้ร่างของนิพนธ์ที่กำลังปิดประตูถึงกับสะดุ้ง ก่อนที่เขาจะค่อยๆหันกลับไปมองเจ้าของเสียงที่ยืนอยู่ไม่ห่างจากตัวเขามากนัก ก็พบเข้ากับผู้ชายร่างใหญ่ที่อยู่ในชุดสูทสีดำ ซึ่งเขาจำได้ดีว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร แต่เมื่อเขามองไปยังด้านหลังของผู้ชายคนนี้ ก็พบเข้ากับรถหรูสีดำที่จอดอยู่ ด้านในมีผู้ชายที่แต่งตัวด้วยชุดสูทไม่ต่างจากผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา และเมื่อเขามองผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่ด้านในรถอย่างชัดเจน เขาก็จำได้ทันทีว่าคนพวกนี้คือใคร พวกแกมาทำไม นิพนธ์ถามผู้ชายตรงหน้าเสียงแข็ง พร้อมกับมองคนทั้งสามด้วยสายตาที่แข็งกร้าว ไม่นึกเลยนะว่าการที่พวกฉันปล่อยให้แกกลับไปนอนบ้านแค่คืนเดียว จะทำให้แกลืมเรื่องที่พวกเราเคยบอกแกเอาไว้ เมื่อนิพนธ์ได้ยินสิ่งที่ชายตรงหน้าพูด เขาก็นึกขึ้นได้ทันที แต่เขาก็เลี่ยงที่จะไม่ไปกับพวกมัน ฉัน ฉันไม่ไปกับพวกแกหรอกนะ เขาพูดเพียงแค่นั้น ก่อนที่จะหันหลัง แต่ไม่ทันที่เขาจะได้ก้าวเดิน สมองน้อยๆของเขาก็สัมผัสได้กับอะไรบางอย่างที่มันแข็งๆ ฉันมาที่นี่ไม่ได้ต้องการความคิดเห็นจากแก และถ้าแกใช้สมองที่มีแค่น้อยนิดของแกคิด แกควรจะรู้นะว่าแกควรจะทำยังไง น้ำเสียงที่เข้มไม่มีแม้แต่แววล้อเล่น พร้อมกับสัมผัสหนักๆจากปลายกระบอกมัจจุราชจ่อที่ศีรษะของนิพนธ์ทำให้นิพนธ์หันกลับไปมองพวกนั้นด้วยสายตาที่แข็งกร้าว ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำพูดที่ทำเอาผู้ชายคนนั้นแสยะยิ้มออกมาอย่างพอใจ หลีกทางสิ ฉันจะขึ้นรถ พวกแกเป็นคนของใครกันแน่ เมื่อเขาขึ้นมานั่งอยู่ในรถ มันก็อดไม่ได้ที่จะถามคำถามนี้อีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าคนพวกนี้เป็นคนของใคร แต่ถ้าคนพวกนี้เป็นคนของคนที่เขาคิดเอาไว้จริงๆ เขาก็อยากจะเจอกับผู้ชายคนนั้น และอยากจะขอเจรจา ถึงแม้ว่าความผิดที่เขาก่อขึ้นมันยากต่อการร้องขอชีวิตก็ตาม ทำเลวกับคนอื่นไว้เยอะสิแก ถึงไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้ชีวิตของแกกำลังอยู่ในกำมือของใคร คำตอบจากผู้ชายที่นั่งอยู่เบาะหน้าทำเอานิพนธ์ถึงกับสะอึก คงจะทำเลวไว้เยอะสินะ น้ำเสียงคล้ายเย้ยหยันทำให้นิพนธ์ได้แต่กำหมัดแน่น ความคิดของเขาในตอนนี้มันกำลังตีรวนกันไปหมด ภาพในอดีตก่อนที่เขากับจันจะหนีมาอยู่ที่นี่กำลังฉายอยู่ในสมองของเขาอย่างช้าๆ ภาพที่เขาเคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง ภาพที่เขายอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอ จนเขาต้องไปขโมยลูกสาวของมาเฟียใหญ่เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวแทนลูกสาวของตัวเองที่เสียไป ก่อนที่เขากับผู้หญิงคนนั้นจะหนีมาอยู่ที่นี่ ภาพเหตุการณ์เหล่านั้นในอดีตมันกำลังย้อนกลับมาเข้ามาในสมองของเขาอีกครั้ง รีบๆคิดให้ออกละว่าไปทำเลวกับใครเอาไว้บ้าง ก่อนที่ชีวิตของแกจะไม่มีโอกาสได้คิดอะไรอีกต่อไป ราวกับเสียงกระซิบเตือนจากยมทูต เตือนให้เขาได้รู้ว่าชีวิตของเขามันคงจะเหลือเวลาอีกไม่นาน แล้วเย็นนี้อย่าคิดที่จะหนีกลับไปก่อนล่ะ พวกฉันตามถึงบ้านแน่ เผลอๆเมียของแกคงจะได้รู้ว่าพวกฉันเป็นผัวของแกอีกที เมื่อรถแล่นมาถึงที่ทำงานของนิพนธ์ เขารีบเปิดประตูอย่างไม่รีรอ แต่ก่อนที่เขาจะก้าวขาลงจากรถ ก็ไม่วายจะมีเสียงขู่จากหนึ่งในสามคนที่นั่งอยู่ด้านในรถดังขึ้น คำขู่เหล่านั้นทำให้ขาที่กำลังจะก้าวออกจากตัวรถถึงกับชะงัก ก่อนที่เขาจะถอนหายใจออกมาอย่างหนัก และรีบเดินลงจากตัวรถ พร้อมกับปิดประตูรถเสียงดังลั่น เพื่อระบายความหงุดหงิด ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในตัวตึกที่ทำงานด้วยอาการอารมณ์เสีย ซึ่งการกระทำของเขาเหล่านั้นอยู่ในสายตาของใครบางคนทั้งหมด ก่อนที่เธอจะยกยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดี เสียงหยาบโลนและเสียงครางออกมาอย่างเบาๆที่ดังขึ้นอยู่ภายในห้องน้ำหลังเก่าที่ถูกปิดใช้งานที่ตั้งอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัย โดยด้านในห้องน้ำห้องหนึ่งนั้นมีร่างของชายหญิงคู่หนึ่งกำลังทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันอย่างสุดมัน โดยมีร่างของหญิงสาวที่อยู่ในสภาพเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยกำลังหันหลังแอ่นบั้นท้ายให้กับอาร์ตลูกชายของเจ้าของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ชายที่เธอกำลังควงอยู่กระแทกแก่นกายเข้าไปในร่างของเธออย่างเมามัน ความเจ็บจากแก่นที่ใหญ่โตมันไม่ได้ทำให้อารมณ์สัมสอนรักของเม็ดทรายเบาบางลง แต่ความเจ็บปวดนั้นมันยิ่งกลับเพิ่มพูนอารมณ์สวาทของเธอนั้นให้รุนแรงมากขึ้นด้วย เสียงปลายแก่นที่ชนกับผนังด้านในดังขึ้นพร้อมกับเสียงครางที่ชวนสยิวของคนทั้งคู่ดังขึ้นเรื่อยๆทุกท่วงท่าและลีลาสวาทของคนทั้งคู่ต่างสาดเข้าหากันถูกบันทึกไว้ในมือถือเครื่องหรูของใครคนหนึ่งเพราะความรีบร้อนและความประมาทของคนทั้งคู่ทำให้พวกเขาไม่ได้ล็อกประตูห้องน้ำบวกกับการที่พวกเขาคิดว่าคงจะไม่มีใครผ่านมาทางนี้เพราะทางนี้มันรกร้างไม่มีคนเข้าออกทำให้พวกเขาละเลยสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันก็ง่ายสำหรับใครบางคนที่กำลังรอเล่นงานอยู่พี่อาร์ตพี่อาร์ตค่ะน้องทรายจะเสร็จแล้วค่ะรอรอพี่อีกนิดนะคนดีอาร์ตลูกชายของเจ้าของมหาลัยพูดด้วยน้ำเสียงกระเซาแรงบีบรัดจากช่องทางรักของเม็ดทรายทำให้เขาขยับแก่นลำบากเพราะความคับแน่นจนเขาต้องเพิ่มแรงกระแทกอย่างรุนแรงเพราะตอนนี้เขาก็ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วแรงกระแทกที่เพิ่มพูนขึ้นทำให้ร่างของเม็ดทรายที่เกาะผนังถึงกับสั่นคลอน น้ำสีใสไหลออกจากตาเพราะความเสียวที่อีกฝ่ายมอบให้จนล้นใจมันทำให้เธอสุขสมอย่างหาที่สุดไม่ได้ความเสียวที่ทั้งคู่ต่างมีให้กันทำให้ในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ปลดปล่อยความสุขสมออกมาในคราบน้ำสีใสฝ่ายชายไหลเข้าสู่เกราะป้องกันชั้นดีเสียงแก่นกายที่ถอดออกจากช่องทางรักดังขึ้นก่อนที่อาร์ตจะถอดมันออกและโยนทิ้งลงพื้นอย่างไม่ใยดีปลายแก่นที่ยังมีคราบหลงเหลืออยู่ชี้โดไปทางด้านหน้าซึ่งเม็ดทรายก็รู้จุดประสงค์ของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีเธอไม่รอช้ารีบใช้ปากทำความสะอาดคราบที่ติดอยู่จนมันสะอาดดีก่อนที่เธอจะเก็บมันเข้าไปในบ็อกเซอร์และใส่กางเกงพร้อมกับติดเข็มขัดให้เหมือนเดิมแล้วเธอก็หันมาสนใจกับเสื้อผ้าของตัวเองให้เรียบร้อยเข้าที่พี่อาร์ตคะเมื่อเธอแต่งตัวเสร็จเธอก็รีบประจบอีกฝ่ายทันทีว่าไงคะคนเก่งของพี่อาร์ตอาร์ตพูดกับเม็ดทรายด้วยน้ำเสียงที่หวานไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นของเขาและอีกหลายๆคนแต่เม็ดทรายจะพิเศษกว่าคนอื่นเพราะเธอนั้นเด็ดจนเขาต้องเก็บไว้ในสต็อกแบบนี้น้องทรายอยากได้กระเป๋าใบใหม่ค่ะเม็ดทรายพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนอย่างน่ารักพร้อมกับเอาหน้าอกที่ผ่านมือหมอไปเบียดกับต้นแขนของอีกฝ่ายเพื่อเป็นการเบิกทางอีกแรงก็ซื้อสิคะอาร์ตพูดด้วยน้ำเสียงยิ้มยิ้มพอรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรก็คงต้องการเงินไม่ต่างจากพวกผู้หญิงของเขาคนอื่นๆหรอกพิมพี่อาร์ตน่ะเม็ดทรายทำหน้างอทันทีเมื่อได้ยินคำตอบในแบบที่เธอไม่ต้องการอาร์ตเมื่อเห็นแบบนั้นก็หัวเราะออกมาเบาๆอย่างถูกใจเมื่อสามารถแกล้งอีกฝ่ายได้ก่อนที่มือของเขาจะล้วงไปที่กระเป๋ากางเกงที่อยู่ด้านหลังก่อนที่เขาจะล้วงกระเป๋าตังออกมาและหยิบแบงค์สีเทาจำนวนหลายสิบใบยื่นไปให้เม็ดทรายที่กำลังยืนหน้างออยู่อ่ะนี่ค่ะรางวัลสำหรับเด็กดีของพี่อาร์ตแบงค์พันจำนวนหลายสิบใบที่อยู่ตรงหน้าทำให้เม็ดทรายตาลุกวาวก่อนที่เธอจะหยิบมันขึ้นมาด้วยความดีใจ ขอบคุณค่ะ พี่อาร์ต ขอบคุณมากๆค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนก่อนนะ ค่ะ ไว้ถ้าพี่อาร์ตว่างมาหาน้องทรายอีกนะคะ นาทีนี้เมื่อเจอเงินหนาที่อยู่ในกำมือ ใครจะไปไหนก็ไปเถอะ เธอไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้ว อาร์ตมองผู้หญิงตรงหน้าที่ยืนอมยิ้มอย่างอารมณ์ดี ก่อนที่เขาจะเช็คดูความเรียบร้อยของตัวเองอีกครั้ง แล้วเดินออกไป ทิ้งไว้แต่เม็ดทรายที่ยืนนับเงินที่อยู่ในมือ โอ้ แบบนี้ก็ซื้อกระเป๋าใบใหม่ได้แล้วสิ เม็ดทรายพูดอย่างอารมณ์ดี ก่อนที่จะเก็บเงินไว้ในกระเป๋า แล้วแต่งตัวเช็คให้เรียบร้อย เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เธอก็หยิบกระเป๋าใบหรูขึ้นมาสะพาย ก่อนที่จะเดินออกไป โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าการกระทำทั้งหมดถูกบันทึกเป็นคลิปไว้ในโทรศัพท์ของใครบางคนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคลิปนั้นกำลังจะถูกส่งไปให้ใครอีกคนภายในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า คลิปกำลังส่ง คลิปส่งเรียบร้อยแล้ว อ่านคลิปเรียบร้อยแล้ว ทำงานได้ดีมาก จบตอนที่ สามสิบเอ็ด จับตามอง เรามาต่อตอนที่ สามสิบสอง กันเลยนะคะ ให้ชื่อตอนว่าลางสังหรณ์ในนิยายเสียงเรื่อง แค้นร้ายยัยโรคจิต วันนี้ที่บริษัทมีประชุมด่วน เนื่องจากลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทต้องการที่จะส่งสินค้าไปยังต่างประเทศจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าค่าขนส่งสินค้าจำนวนมหาศาลก็จะไหลเข้ามาในบริษัท แต่ทุกๆครั้งงานส่งสินค้าจะพลาดไม่ได้ ซึ่งเป็นสินค้าจำนวนมาก ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ห้ามให้สินค้าเสียหายโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะส่งผลเสียมาที่บริษัทได้ คุณนิพนธ์ คุณนิพนธ์คะ คุณนิพนธ์ เสียงทุบโต๊ะกระจกที่มาพร้อมกับเสียงเรียกชื่อของเขาทำให้คนที่นั่งคิดอะไรบางอย่างอยู่ถึงกับสะดุ้งงัน เมื่อได้สติ เขาก็มองไปยังรอบๆห้อง ก็เห็นพนักงานทุกคนและรองประธานที่ยืนอยู่หัวโต๊ะกำลังมองมาที่เขาด้วยสายตาที่โกรธอยู่ เอ่อ ครับครับ คุณได้ฟังที่ฉันพูดไหมคะ คุณนิพนธ์ คำถามจากท่านรองประธานที่ยืนอยู่หัวโต๊ะทำเอานิพนธ์ถึงกับหน้าซีด เพราะตลอดการประชุม เขาไม่ได้ฟังหัวข้อและเนื้อหาในการประชุมเลย เพราะเขาเอาแต่ขบคิดถึงเรื่องอื่นอยู่นั่นเอง เออ เออ คือ คือ คืออะไร คือคุณจะบอกฉันว่าคุณกำลังฟังอยู่หรือคะ ทั้งๆที่ฉันเห็นว่าคุณไม่ได้สนใจกับเนื้อหาในการประชุมครั้งนี้เลย รองประธานคนใหม่เลิกคิ้วถาม ก่อนที่เธอจะยกแขนขึ้นมากอดอก และมองไปที่เขาด้วยสายตาที่จ้องเขม็ง ที่นี่คือบริษัท คือที่ทำงาน และตอนนี้ทุกคนรวมถึงคุณด้วย กำลังประชุมอยู่ สิ่งที่คุณควรพึงกระทำและนึกคิดก็คือเรื่องงาน ไม่ใช่เอาเวลามาคิดเรื่องอื่น ให้รกสมองในเวลางาน ถ้าคุณแยกแยะไม่ออกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ว่าคุณไม่ควรจะเอามาปะปนกัน เห็นทีฉันคงต้องเปลี่ยนหัวหน้าฝ่ายบัญชีคนใหม่ เพราะคนเก่ามันห่วยแตก แยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีหรือไม่ดี อะไรควรหรือไม่ควร ปิดการประชุม ตลอดเวลาที่รองประธานคนใหม่พูด ทุกคนที่นั่งอยู่ภายในห้องทำงาน ต่างพากันเงียบ ไม่มีใครแม้จะกล้าหายใจดัง เพราะทุกคนกำลังกลัวพายุที่กำลังก่อตัวขึ้น แต่ทุกคนก็ต้องหายใจโล่งเมื่อรองประธานคนใหม่พูดจบ แล้วก็เดินออกไปด้วยอารมณ์ที่ดูก็รู้ว่าเธอกำลังฉุนเฉียว เมื่อรองประธานคนใหม่เดินออกไปแล้ว เหล่าพนักงานคนอื่นๆก็ต่างทยอยกันลุกขึ้น แล้วเดินออกไป ทุกคนต่างส่งยิ้มบางและส่งสายตาให้กับเขา แต่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดอะไร เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายก็คงจะเครียดพอตัว ไหนจะเรื่องส่วนตัว แล้วไหนจะเรื่องเมื่อสักครู่อีก นิพนธ์ได้แต่ถอนหายใจหนักๆออกมา กับปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหาเบอร์ที่เขาโทรออกล่าสุด แต่ผลตอบรับก็ยังคงเหมือนเดิม เขาไม่สามารถที่จะติดต่อหาเธอได้เลย นิพนธ์ถอนหายใจออกมาอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะเก็บโทรศัพท์ใส่ลงในกระเป๋ากางเกง แล้วหยิบแฟ้มเอกสารก่อนที่จะเดินออกไปจากห้องประชุม คุณเจ้าแม่จะเอายังไงต่อครับ ทำตามแผนที่เราวางเอาไว้ เฝ้านางสิริไว้ให้ดี ให้คนของเราทรมานมันช้าๆ ส่วนนางเม็ดทรายให้คนของเราเฝ้าไว้ให้ดี อย่าให้คลาดสายตาเด็ดขาด ส่วนพี่ตะวันก็ให้คนของเราคุ้มกันเป็นอย่างดี มีอะไรรีบโทรรายงานฉันทันที ครับ เจ้าแม่ ที่เธอต้องการให้จับตาดูเม็ดทรายเป็นอย่างดี เพราะว่าเธอมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งถ้ามาจากตัวของผู้หญิงคนนี้ มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน เสียงโทรศัพท์เครื่องหรูที่ดังขึ้น ทำให้เจ้าแม่ที่กำลังนั่งทำงานอยู่ต้องวางปากกาลง ก่อนที่เธอจะหยิบโทรศัพท์ที่ตอนนี้กำลังแผดเสียงร้องดังลั่นขึ้นมาดู ซึ่งรายชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ทำให้เจ้าแม่ถึงกับยิ้มออกมาและเลื่อนสัมผัสหน้าจอเพื่อกดรับสาย สวัสดีค่ะ มัม ดีจ้า คนสวยของมัม หนูว่างหรือเปล่าลูก เสียงหวานที่ดังมาจากสาย ทำให้เจ้าแม่ถึงกับยิ้มกริ่ม สำหรับมัม หนูว่างเสมอค่ะ เจ้าแม่ละสายตาจากเอกสารที่อ่านอยู่ ก่อนที่เธอจะหมุนเก้าอี้ไปทางด้านหลัง ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพได้อย่างชัดเจน ปากหวานจริงๆเลยนะ คนสวยของมัม ว่าแต่มัมโทรมาหาหนู มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าจ้า มัมกับแดดคิดถึงหนู ก็เลยโทรมาหาจ้า หนูก็คิดถึงมัม แล้วนี่แดดไปไหนล่ะคะ เพราะถ้าทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เธอก็คงจะได้ยินเสียงของผู้เป็นพ่อ ที่มักจะดังแทรกเข้ามาในสายแล้ว แต่นี่ไม่ได้ยิน แสดงว่าท่านไม่ได้อยู่ใกล้กับผู้เป็นแม่ แดดอยู่ในห้องทำงานจ้า มัมคิดถึงหนู ก็เลยโทรมาหา คำพูดของผู้เป็นแม่ทำให้เจ้าแม่นิ่งงัน เมื่อรับรู้ว่าที่รัสเซียดึกมากแล้ว แต่ผู้เป็นพ่อยังคงทำงานอยู่ แต่นี่มันดึกมากแล้วนะคะ แดดยังทำงานอยู่เหรอคะ เธอคงเป็นลูกที่แย่มากๆใช่ไหม ที่ปล่อยให้ทั้งสองท่านทำงานหนัก ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นควรจะเป็นเธอที่ได้ตอบแทนพวกท่าน หนูเป็นลูกที่แย่มากเลยใช่ไหมคะมัม ที่ปล่อยให้แดดทำงานอยู่คนเดียว เจ้าแม่ถามผู้เป็นแม่ด้วยน้ำเสียงเบาหวิว ด้วยความรู้สึกผิด เธอคงเป็นลูกที่แย่มากใช่ไหม ที่ทิ้งพวกท่านเพื่อมาทำตามใจตัวเอง ไม่เลยลูก มัมกับแดดเข้าใจหนู ให้หนูจัดการเรื่องของหนู ทางโน้นเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วหนูค่อยมาช่วยแดดทำงานที่นี่เอาไหม ผู้เป็นแม่รับรู้ได้ทันทีว่าลูกสาวของเธอกำลังโทษตัวเองอยู่ ซึ่งทั้งเธอและสามีไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ทั้งเขาและเธอเข้าใจเจตนาของลูกสาวของเขาดี ค่ะ ไว้หนูจัดการเรื่องทางนี้เรียบร้อยแล้ว หนูจะกลับไปช่วยแดดเองนะคะ เธอคงต้องรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเสียแล้ว งั้นแค่นี้นะลูก มัมไม่รบกวนเวลาทำงานของหนูแล้ว ฝากบอกแดดด้วยนะคะว่าหนูคิดถึง และอีกไม่นานหนูจะกลับไปค่ะ จ้า มัมรักหนูและลูก ค่ะ หนูก็รักแดดกับมัมนะคะ หลังจากที่วางสายจากผู้เป็นแม่ ทำให้เจ้าแม่นั่งคิดหนัก เธอคงต้องรีบทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะจัดการกับคนพวกนั้นให้จบสิ้นไปเสียที เธอสงสารผู้เป็นพ่อที่ต้องทำงานหนักอยู่คนเดียว โดยที่เธอเป็นลูกแต่กลับไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลย ฉันคงต้องจัดการกับพวกแกจริงๆจังๆสักที จบตอนที่ สามสิบสอง ลางสังหรณ์ในนิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ